ถ้าหากว่ามีคน ระเบิดอารมณ์ หรือตวาดใส่หน้าเราเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยเนี่ย เราจะทำอย่างไรดีนะ ครูสาวคนหนึ่งนะ สอนชั้นมัธยม แล้วก็สังเกตว่ามี นักเรียนคนหนึ่งเนี่ย ขาดเรียนเป็นประจำเลย วันหนึ่งเนี่ย ครูก็เลยเรียกนักเรียนคนนั้นเนี่ยซึ่งก็เป็นวัยรุ่นแล้ว ให้มาหา ช่วงพักเรียน พอนักเรียนคนนั้นมาถึงเนี่ยครูก็ถามเลยว่าเธอ ทำไมถึงขาดเรียนเป็นประจำ บอกว่านักเรียนคนนั้นก็ โกนนะตวาดใส่หน้าครูเลย แสดงอารมณ์โกรธเกรี้ยว เท่านั้นไม่พอนะขว้างหนังสือใส่กำแพง แล้วก็เตะโต๊ะเก้าอี้ล้มลง แล้วยังข่มครูนะครูสาวอีกนะ ทีแรกครูก็ตกใจ แต่ก็ตั้งสติได้ แทนที่จะตอบโต้นักเรียนหรือด่าว่า หรือว่าไปเรียกให้ใครมาจัดการกับนักเรียนคนนี้นะ ครูก็นิ่งสงบแล้วก็นั่งลง แล้วก็รอ ระหว่างที่รอเนี่ยนักเรียนคนนั้นก็ ตะโกนโวกเวกโวยวาย นะ เหมือนกับโกรธใครมาไม่รู้ พักหนึ่งเนี่ยสักพักใหญ่นะนักเรียนก็ หยุดตะโกนแล้วแต่ก็ยังเดินงุ่นง่าน ไปทั่วห้องเลยนะด้วยอารมณ์หงุดหงิด ครูก็ยังนั่งสงบอยู่นะ รอจนกว่า นักเรียนเนี่ยจะพร้อมคุย ก็พักใหญ่ทีเดียวนะ กว่านักเรียนชายคนนั้นเนี่ยจะ อารมณ์ค่อยๆสงบลง ครูก็เลย ถามว่าเนี่ยพร้อมจะคุยกับครูหรือยัง นักเรียนคนนั้นเนี่ยนะ ก็หันมาหาครูนะ แต่แทนที่จะ พูดถึงเหตุผลว่าทำไมเนี่ยถึง ขาดเรียนเป็นประจำเนี่ย นะกับ ระบายนะ ระบายบ่นว่าเนี่ยใครๆก็ชอบจับผิดผม พ่อแม่ก็ดูถูกนะ เพื่อนบ้านนะ ก็คอยจ้องจับผิด เหยียดหยามผม ใครต่อใครก็ เอาผมเนี่ยมันเอาดีไม่ได้ แล้วก็เล่าพรั่งพรูมาถึงชีวิตของเขาเนี่ยว่า มันถูกกระทำอย่างไรบ้าง ครูก็นั่งฟังนะ จนกระทั่งนักเรียนเนี่ยก็สุดท้ายก็ มาพูดถึง สิ่งที่ตัวเองได้ทำผิดทำพลาดไป หลังจากที่ระบายโทษใส่คนโน้นคน กล่าวโทษคนนั้นคนนี้ สุดท้ายก็นะมาพูดถึง ความ ไม่ดีของตัวความบกพร่องความไม่ใจใส่ จากเดิมที่ระบายด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจความโกรธแค้น นะความท้อแท้สิ้นหวังนะก็เริ่ม กลับมา ยอมรับใน พฤติกรรมบางอย่างที่ตัวเอง ได้ทำ รวมทั้งการที่ไม่เอาใจใส่ในการเรียน ทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยนะ นักเรียนคนนี้ก็ค่อยๆสงบ แล้วก็เริ่มที่จะ พูดคุยกับครู ด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้น อันนี้ลองนึกภาพถ้าเกิดว่าครู สาวคนนั้นเนี่ย แทนที่จะ นิ่งสงบ นะ เมื่อถูกนักเรียน โวยวายใส่หน้าระเบิดอารมณ์ กลับตอบโต้ อาจจะตอบโต้เนี่ยฉันพูดดีๆกับเธอทำไมเธอมาพูดกับฉันอย่างนี้ นะ ฉันเป็นครูเธอนะ ทำไมเธอก้าวร้าวแบบนี้ ถ้าครูพูดแบบนั้นไปเนี่ยก็คงจะ ยิ่งไปกระตุ้นให้เขาเนี่ยเกิดอารมณ์เกิดความโกรธ แล้วก็ตอบโต้กลับมารุนแรงขึ้น ในยามนั้นเนี่ยแม้กระทั่งการเตือนสติเนี่ย ก็อาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่ แต่ว่าครูสาวเนี่ยก็เลือกที่จะใช้วิธีสงบนิ่ง แล้วก็ปล่อยให้นักเรียนคนนั้นเนี่ยโวยวาย นะ เดินเดินพล่านด้วยอาการที่หงุดหงิดงุนง่าน จนกระทั่งเนี่ยอารมณ์เริ่มสงบ พออารมณ์เริ่มสงบแล้วเนี่ยก็เริ่มกลับมา รู้สึกตัว มาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะ พูดคุย นะด้วยเหตุด้วยผล ให้ความนิ่งเนี่ยหรือความสงบเนี่ยมันก็ มีพลังนะ มันสามารถที่จะ สะกดคนที่กำลังโกรธกำลังกราดเกรี้ยวเนี่ยให้ เย็นลงได้ แต่ปกติคนเราเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ มักจะไม่ยอมอยู่เฉยนะ จะต้องหาทางตอบโต้ แกแรงมาฉันก็แรงไป นะ ฉันไม่ยอมแต่มาระบายอารมณ์ใส่ฉันแบบนี้ ยิ่งสำนึกว่าเนี่ยฉันเป็นครูฉันเป็นผู้ใหญ่เนี่ย หรือว่าฉัน ไม่ได้ทำอะไรผิดนะฉันพูดกับเธอดีๆทำไม เธอมาพูดกับฉันแบบนี้ พอไปเอาผิดเอาถูกหรือว่า ไปยึดมั่นนะว่าฉันเป็นครูเนี่ย มันก็มีแต่ทำให้ เหตุการณ์เนี่ยมันร้อนแรงแล้วก็รุนแรงมากขึ้น ในยามนี้เนี่ยนะ การตั้งสติให้ดีแล้วก็ ไม่เอาตัวตนเข้าไปออกรับแรงปะทะ ไปเอาตัวตนไปรับแรงด่า มันเป็นวิธีการที่จะช่วยทำให้ เกิดความสงบ แล้วก็เกิด การได้สติ นักเรียนเนี่ยก็ได้สตินะจากการที่ครูเนี่ยสงบ บางทีความสงบของเราเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับกระจกสะท้อนให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย สงบลงไปด้วย หรือถึงแม้จะ ไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสงบนะแต่ก็ไม่ถึงกับทำให้ เกิดเรื่องรุนแรง นะบานปลาย ยิ่ง นะ พูดยิ่งตอบโต้นะ แม้จะทำด้วยความปรารถนาดีแต่ว่าบางทีในยามนั้นเนี่ย มันมีความคิดแต่จะเอาชนะ มันมีแต่ความคิดว่าจะเอาถูกเอาผิด พอคิดเรื่องเอาถูกเอาผิดเนี่ยหรืออย่างที่เคยพูดนะ พอไปยึดมั่นในความถูกต้องขึ้นมานี่ มันก็กลายเป็นการประสานงากัน แต่พอเราเนี่ยใช้ความสงบเนี่ย มันก็สามารถที่จะสยบ อีกฝ่ายหนึ่งที่ร้อนแรงเนี่ยให้ให้เย็นลงได้ ใน คนเราบางครั้งก็ต้องอยู่เจอสถานการณ์ที่ มันไม่ใช่แค่เจอคนมาระบายอารมณ์ใส่ แต่บางทีอาจจะเจอ คนที่ เข้าใจผิด หรือบางทีถึงกับมุ่งร้ายนะ ด้วยความเข้าใจผิดเลยก็มีนะ อย่างในสมัยพุทธกาลเนี่ย เมื่อครั้งที่พระเจ้าเนี่ยประทับอยู่ที่เชตวันเนี่ย มันก็มีนักบวช นอกพุทธศาสนาจำนวนหนึ่งนะ ที่ไม่พอใจ พระพุทธเจ้าแล้วก็คณะสงฆ์เพราะว่า ได้รับศรัทธาจาก ผู้คนมากมาย ทำให้ตัวเองเนี่ยนะนอกจากสักการะ จะน้อยลงแล้วนะ ลาภก็น้อยลงไปด้วย ก็ไม่พอใจนะก็พยายามหาทาง ที่จะ กลั่นแกล้ง หรือว่า หาทางที่จะ ใส่ร้ายป้ายสี เพื่อให้ชนให้ ประชาชนเนี่ยเสื่อมศรัทธา ก็มีการนะ สมคบนะกับ นางปริ ภาชิกาคนหนึ่งเนี่ยชื่อสุนทรี สุนทรีเนี่ยเป็น เป็นคนที่สวยนะ สุนทรีนี่ก็เห็นด้วยนะอยากจะ สร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธเจ้า ก็ ทุกวันเนี่ยก็ทำทีนะตอนเย็นๆเนี่ย ในขณะที่ญาติโยมจำนวนหนึ่งเนี่ยเดินออกจาก เชตวันเนี่ยเพื่อเข้าเมืองสาวัตถีเนี่ย นางสุนทรีก็เดินสวน คนกลุ่มนี้นะคนกลุ่มนี้ถามว่าจะไปไหนเขาจะบอกจะไปหา พระพุทธเจ้าจะไปสำนักของพระสมณโคดม และฉันก็จะไปนอนที่นั่นด้วยนะ พอถึงเวลารุ่งเช้าเนี่ย ตัวเองก็ทำทีนะเดินออกมาจาก เชตวัน ก็เดินสวนกับญาติโยมนะที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็พระสาวก ญาติโยมแล้วก็ถามว่าเนี่ยมาจากไหน นางสุนทรีก็พูดว่าเนี่ย มาจากเชตวันเนี่ยเราเพิ่งค้าง ที่กุฏิของพระสมณโคดม ทำอย่างนี้เนี่ย ทั้งที่จริงๆไม่ได้ทำหรอกนะ เวลาเดิน ก็ไม่ได้เดินไปค้าง ในเชตวันนะแต่ก็เดินเลยไป ไปนอนค้างที่สำนักของ เดรัจฉีสำนักอื่น ก็ทำอย่างนี้อยู่หลายครั้งนะ แต่ว่านางสุนทรีเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกซ้อนแผนนะ เพราะว่าพวก ปริพาชกเนี่ยไม่ได้คิดจะ วางแผนเท่านี้นะ ที่จริงหลอกใช้นางสุนทรี พอทำอย่างนี้ไปได้สักระยะหนึ่งนะ ก็ลอบฆ่านางสุนทรีเลย แล้วก็เอาศพเนี่ยไปฝังไว้ ใกล้ๆ กุฏิ ของพระพุทธเจ้า เชตวันตอนนั้นก็ใหญ่นะ ก็คงจะมีพื้นที่ที่ จะเอาศพไปฝังได้โดยที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็มีการโจทกันว่านางสุนทรีหายไป สงสัยเนี่ย ถูกพระสมณโคดมเนี่ยฆ่าปิดปาก นะเพื่อที่จะไม่ให้ ความชั่วร้ายตัวนี้แพร่งพราย บอกว่าตัวเองนี่พ้นจากกามแล้วนี่แต่ว่าก็ยังนะ ก็ยังมีผู้หญิงมาปนเปื้อเนี่ย ก็เลยต้องการปิดเรียกว่าปิดปาก นางสุนทรี ก็เลยฆ่า ก็โจทย์หรือปล่อยข่าวลือไปแบบนั้นนะ เสร็จแล้วก็ทำทีไปค้นหาศพนะก็เจอนะ ใกล้ๆกับ กุฏิของ พระพุทธเจ้าอยู่ในเขตเชตวัน ก็เลยนะ โจทย์หรือว่ากล่าวหาอย่างแพร่สะพัดเลยนะว่า พระเจ้าเนี่ย ไม่เพียงแต่เสพสมนางสุนทรีเท่านั้นนะแต่ว่ายัง ฆ่าปิดปากด้วย บอกว่าชาวเมือง สาวัตถีเนี่ยเชื่อนะ ลือสะพัดเลยนะแล้วก็โจษจันแล้วก็กล่าวหา แล้วก็รุมประนามด่าว่าพระพุทธเจ้า อันนี้ก็น่าคิดนะพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอยู่ เชตวันแล้วก็โปรดชาวสาวัตถีมาเนี่ย เรียกว่ายี่สิบพรรษานับว่านานที่สุดก็ว่าได้ ตอนที่เกิดเหตุก็ไม่ทราบนะว่าพระองค์เนี่ยอยู่ที่เชตวันกี่พรรษาแล้ว แต่ว่าก็คงจะทำให้ประชาชนมีศรัทธามาก แต่พอคนได้ข่าวจาก พวกปริพาชกนะ ว่าเนี่ย พระเจ้านี่ฆ่านางสุนทรีนี่ก็เชื่อกัน เชื่อกันอย่างง่ายๆนะ ก็คงไม่ต่างคนสมัยเนี่ยที่เชื่อข่าวลือ เชื่อเฟกนิวกัน อย่างง่ายๆเหมือนกัน แต่นี่ขนาดนะเขามีศรัทธาในพระเจ้ามาก่อนนะ แต่พอเจอข่าวลือแบบนี้นี่ก็ ก็หลงเชื่อทันที จากศรัทธาก็กลายเป็น เสื่อมศรัทธาแล้วก็รุมประณาม อันนี้มันก็เป็นอุทาหรณ์สอนนะคนเราเนี่ย คำสรรเสริญเนี่ยเยินยอเนี่ยหรือสักการะนี่มัน เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย วันนี้สรรเสริญพรุ่งนี้ก็อาจจะด่าก็ได้ นะ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด ศรัทธาของผู้คนมันก็งอนแง่นงอนงานแบบงอนแง่นคลอนแคลนแบบนี้แหละ อันนี้ผู้คนเนี่ย ในเมืองสาวัตถีเนี่ยก็ รุมประณามนะ ด่าพระเจ้าก็รวมไปถึงพระสาวก พระนนท์เนี่ยก็เห็นว่า อยู่ไปก็ เปล่าประโยชน์นะ ก็นิมนต์พระเจ้าเนี่ยได้ เสด็จไปที่เมืองอื่น นะ แต่พระเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ยเราก็จะอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็จะไม่ไปกล่าวไม่ไม่แก้ข้อกล่าวหาด้วย ก็น่าคิดนะทำไมพระเจ้าเนี่ยไม่คิดจะที่จะแก้ข้อกล่าวหา แต่ว่าสงบนิ่ง ก็คงเพราะเห็นว่าพูดไป เขาก็ไม่ฟังหรอก เขากลับมองว่าเนี่ย เป็นการแก้ตัว ยิ่งโกรธแค้นมากขึ้น ในยามนี้เนี่ยที่ผู้คนเนี่ยนะมีความเชื่อฝังหูฝังหัวเนี่ย ว่าพระองค์เนี่ยทำอย่างนั้นเนี่ย พูดไปก็ ไม่เกิดประโยชน์มีแต่จะเกิดโทษเพราะพระองค์ก็เลยนิ่ง ทำเช่นอยู่เจ็ดวันนะไอ้เสียง นินเสียงกล่าวหาว่าร้ายเนี่ยก็ค่อยสงบลงเพราะเริ่มมีคน เกิดได้คิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะอาจจะเป็น ข่าวหรือหรือการใส่ร้ายก็ได้ และสุดท้ายเนี่ยความจริงก็ปรากฏนะเพราะว่า นางฆาตกรเนี่ยที่ฆ่านางสุนทรีเนี่ย ก็ ไปพูด เล่าสู่ เพื่อนฝูงนะว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยลงมือ ก็เผอิญนะจารบุรุษนะหรือว่าสายลับเนี่ยของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ได้ข่าวนะ ก็เลยไปทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยจับ คนกลุ่มนั้นเนี่ยมาก็สารภาพนะว่า รับจ้างพวกปริพาชกเนี่ย ลอบฆ่านางสุนทรี ความจริงก็ปรากฏในสุด อันนี้พอความจริงปรากฏนะคนก็กลับมาสรรเสริญพระพุทธเจ้าใหม่ นะ อันนี้มันก็เห็นเลยนะโลกธรรมเป็นอย่างนี้แหละ จากสรรเสริญก็กลายเป็นนินทาว่าร้ายแล้วจากนินทาว่าร้ายก็กลายเป็นสรรเสริญ พระเจ้านี่ก็ทรงทราบดีนะว่านี่เนี่ยคือโลกธรรม และพระองค์ก็ฉลาดพอที่รู้ว่า ในสถานการณ์แบบนี้นี่พูดไปไม่มีประโยชน์พูดไปเขาก็ไม่ฟัง หาว่าแก้ตัว เรื่องทำนองนี้ก็เหมือนก็ ก็มีในเวลาต่อมานะอันนี้ พวกเราจะเคยได้ยินมาแล้วเรื่องของท่านฮากุอินเนี่ยท่านฮากุอินนี่ก็เป็นพระ ที่มีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่นเมื่อสามร้อยปีที่แล้ว ตอนที่ท่านยังหนุ่มนะประมาณสักสามสิบกว่าเนี่ย ตอนนั้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแล้วนะ ก็บอกว่ามีหญิงสาวเนี่ยในหมู่บ้านใกล้ๆวัดเนี่ยเกิดท้องขึ้นมา และตอนหลังเนี่ยพอพ่อแม่คาดคั้น ก็เลยอ้างว่าเนี่ย ท่านฮากุอินนี่แหละนะ เป็นพ่อของลูกในท้อง พ่อแม่ของหญิงสาวเนี่ยโกรธมากเลยนะ ไปที่วัดเลยนะ แล้วก็ไปด่าว่าท่านฮากุอิน ท่านฮากุอินแน่นอนนะไม่รู้เรื่องนะ แต่ก็รู้ว่าแต่ก็นิ่งนะ ท่านก็เพียงแต่พูดว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอ ท่านไม่ปฏิเสธนะ ตอนหลังเนี่ย หญิงสาวคลอดลูกออกมาเนี่ย พ่อแม่ของหญิงสาวก็เอาลูกเอาทารกเนี่ย ไปให้ท่านฮากุอินเลี้ยง ท่านฮากุอินก็พูดแต่เพียงว่าอ๋อเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ นะแล้วก็เลี้ยงดูเด็กทารกนั้น แต่ท่านไม่ได้เลี้ยงเองนะมีคนช่วยด้วย มีคนช่วยแต่เวลาท่านไปไหนเนี่ย ท่านก็เอาเด็กทารกไปด้วยเสมือนกับเป็นลูกดูแลอย่างดีเลย จนกระทั่งในที่สุดหญิงสาวเนี่ย แม่ของเด็กเนี่ย ทนไม่ได้นะ ก็เลยสารภาพว่าเนี่ยไอ้หนุ่ม นะ ใกล้ๆกันเนี่ยเป็นพ่อของเด็ก พ่อแม่หญิงสาวนี่พอรู้เขาตกใจเลยนะ เพราะว่า ไปด่าว่าท่านฮากุอินเยอะแยะ ก็ รีบตรงไปที่วัดของท่านฮากุอินเลย แล้วก็บอกขอโทษขอโพยแล้วก็ชมนะว่าท่านฮากุอินนี่ใจเลิศประเสริฐมากเลย นะแม้ถูกกล่าวหา ถูกด่าว่าก็ยังนิ่ง ท่านฮากุอินก็ไม่พูดอะไรก็เพียงแต่พูดว่าอ๋ออย่างนั้นเหรอ คือว่าท่านไม่ยินดีร้ายเลยนะใครด่าว่าท่านท่านก็อย่างนั้นเหรอใครมาชมท่านท่านก็อย่างนั้นเหรอ นะ ญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยมันก็มีพระบางบางนิกายที่มีเมียได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าคนจะ เชื่อว่าท่านฮากุอินเนี่ยมีลูกนะหรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนี่ย เขาก็ไม่จับสึกนะเพราะว่า มันมีนิกายนะ ที่มีครอบครัวได้ตั้งแต่สมัยนั้นละ แต่ว่าชื่อเสียงท่านก็ป่นปี้นะ ก็มีคำถามว่าทำไมท่าน ไม่ชี้แจงไม่แก้ตัวไม่อธิบาย ตอนที่ พ่อแม่ของหญิงสาวเนี่ย นะมาด่าว่าท่านนะว่า เป็นพ่อของ เด็กในท้อง ท่านคงรู้ว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ นะ พูดไปก็หาว่าแก้ตัวคนที่กำลังโกรธ นะเขาไม่ฟังหรอก ท่านก็เลยว่าเคยคิดว่านิ่งเอาไว้ดีกว่า นะ แล้วท่านก็เชื่อว่าเนี่ยในสุดความจริงก็ปรากฏ แม้จะใช้เวลานะ แต่ท่านก็รู้ว่าเนี่ยธรรมชาติคนเราเนี่ย ในยามที่มีอารมณ์ร้อนแรงนะ ไม่ใช่เฉพาะความโกรธอย่างเดียวแม้กระทั่งความเศร้าเนี่ย จะพูดอะไรไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการชี้แจง เขาก็มองหาเป็นการแก้ตัวก็มีแต่จะไปกระตุ้นให้เขา เกิดความโกรธมากขึ้น ในตัวอย่างนี้มันก็ชี้เห็นนะว่าความสงบเนี่ยความนิ่งเนี่ยมันก็ มันก็มีอานุภาพนะ อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการ โวยวายหรือว่า ในบางกรณีมันก็ดีกว่าการพูดจาอธิบายด้วยซ้ำ พอพูดไป เขาก็ไม่ฟัง ก็ควรแต่จะนิ่งสถานเดียว ที่จริงไม่ใช่เฉพาะคนที่มาต่อว่าด่าทอหรือคนที่มาตะโกนกราดเกรี้ยวนะที่อยู่ต่อหน้าเรา และเราสามารถจะสงบได้ด้วย ความนิ่งเนี่ย เวลามันมีอารมณ์ร้ายๆในใจเราเนี่ยนะ ความโกรธก็ดีความเกลียดก็ดี นะ ความเซ็งหรือว่า อารมณ์อกุศลต่างๆก็ดีเนี่ย มันไม่มีวิธีอะไรที่ดีกว่าการนิ่งนะ นิ่งแล้วก็ดูอารมณ์เหล่านั้น คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยพอมีความโกรธหรือมีความเศร้ามีความเบื่อความเซ็งเนี่ย หรือแม้กระทั่งความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย ก็มักจะอดรนทนไม่ได้ เข้าไป สู้รบตบมือกับอารมณ์เหล่านั้น มันโกรธมาได้ยังไง ทำไมแค่ต้องโกรธด้วยอันนี้พูดกับตัวเองนะ ทำไมแค่ต้องเศร้าด้วย พอมีความเหงาก็เหมือนกันนะ ก็อยู่เฉยไม่ได้ต้องเข้าไปไล่บี้อารมณ์เหล่านั้น แต่ก็อย่างที่เรารู้นะประสบการณ์พวกเราคงจะรู้ว่าพอเราไปต่อกรไปไล่บี้กับอารมณ์พวกนี้เนี่ย มันกลับมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังมากขึ้น ยิ่ง ไปบี้บี้หรือไปสู้รบตบมือกับมันนะมันยิ่ง นะ เติบใหญ่มากขึ้น แต่วิธีที่ดีกว่าคือการที่เรานิ่งสงบ ดูมันเฉยๆดูมันเกิดขึ้น นะแต่ว่าไม่กระโจนเข้าไปสู้รบกับมันแล้วก็ไม่ไปปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำ ไอ้ความนิ่งในใจเราเนี่ย อันนี้แหละที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่ารู้ซื่อๆรู้ซื่อๆคือรู้แบบนิ่งๆนะรู้ด้วยอาการที่นิ่งสงบ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย นะ จะเรียกว่า อุเบกขาก็ได้ อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนเคยพูดเนี่ยคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง อันนี้รวมถึงอารมณ์ด้วย นะ ความนิ่งเนี่ย ด้วยอาการ ด้วยการที่ใจเป็นกลางต่ออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันเป็นวิธีที่รับมือกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจได้ดีมาก แต่เราลองสังเกตดูเราจะไม่ค่อยนิ่งนะกับอารมณ์เหล่านี้ ถ้าไม่ปล่อยให้มันครอบงำ แล้วก็ บงการจิตใจของเราเราก็พยายามที่ไปสู้กับมัน พยายามที่จะไปบี้มันพยายามที่จะไปกดข่มมัน หรือไปต่อล้อต่อเถียงกับมัน ทำไมฉันคิดแบบนี้ฉันไม่น่าคิดแบบนี้เลยนะ ทำไมฉันมีอารมณ์แบบนี้ พยายามที่ไปสู้กับมันหรือพยายามที่ไปหาถูกหาเอาถูกเอาผิดกับอารมณ์เหล่านี้ มันไม่มีประโยชน์นะกลับจะทำให้เราเนี่ย นะตกอยู่ในอำนาจของมันมากขึ้น วิธีที่ดีก็คือว่าเนี่ยนิ่งสงบ นะดูอารมณ์เหล่านั้น แต่ก็ต้องดูให้เป็นนะถ้าดูไม่เป็นนี่มันก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปบี้มัน ก็ไปจัดการกับมัน ตรงนี้ที่ต้องใช้สติมากเลยนะสตินี่มันช่วยทำให้การนิ่งของเราเนี่ยมัน มันไม่ใช่แค่ความคิดหรือความตั้งใจนะแต่ว่ามัน กลายเป็นความจริง อยากจะนิ่งแต่มันนิ่งไม่ได้เพราะสติมันไม่พอ แต่ถ้าเรามีสติพอนะสติมันช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะนิ่งแล้วก็ดูอารมณ์เหล่านั้น เกิดอาการที่เรียกว่าเห็นไม่เข้าไปเป็น หรือว่ารู้ซื่อๆและต่อไปนะพอเรานิ่งกับอารมณ์เหล่านี้ได้เนี่ยหรือว่ายอมให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ไป สู้รบตบมือกับมัน ต่อไปมันไม่ใช่แค่อารมณ์ภายในนะ ที่เรานิ่งได้เนี่ย ไอ้สิ่งที่กระทบเราจากภายนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูป เมื่อกระทบตาเสียงกระทบหู เราก็นิ่งได้นะเสียงดัง นะ เราก็นิ่งได้ ไม่ ปั่นป่วนไม่ คิดที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับเสียงที่มากระทบ เห็นคนทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง บางทีเรากำลังพูดคุยกำลังบรรยายอยู่มีคนพูดคุยกันมีคนเล่นโทรศัพท์ นะ เราก็นิ่งได้นะไม่เกิดความขุ่นมัว ไม่เกิดความหงุดหงิด ก็รู้ว่าเขาทำไม่ดี ทำไม่ถูกต้องแต่ว่า เราก็นิ่งได้ ไม่ไม่หัวเสียไม่หงุดหงิดไปกับสิ่งที่เห็น หรือว่าเสียงที่ได้ยิน รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะ พอเหตุการณ์ต่างที่ มันไม่เป็นไปดั่งใจ นะ รถติดบ้างละ หรือว่า คนมา ทำไม่ถูกใจไม่ถูกต้องนะ เราก็นิ่งได้นะ แล้วก็สามารถที่จะหา ทางออก หรือว่า วิธีการที่จะเกี่ยวข้องกับเขาให้ถูกต้อง จนแม้กระทั่งเกิดเหตุร้ายขึ้นมาเนี่ย เกิด ไฟไหม้นะหรือว่าเกิด อุบัติเหตุเนี่ยก็ ต่อไปก็จะนิ่งได้เหมือนกัน เพื่อให้สติ เพื่อให้ปัญญาได้เข้ามาทำงาน นะว่าจะหาทางออกอย่างไรที่ดีที่สุด เพราะถ้าเกิดว่าโวยวายตีโพยตีพายขึ้นมานี่มันก็ ปัญญามก็ ไม่ทำงานแล้ว แล้วก็บางทีแทนที่จะแก้ปัญหาก็ทำให้ปัญหามันหนักขึ้น เพราะในความนิ่งเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ มันสามารถที่จะ สยบความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในใจ หรือว่าความทุกข์ที่มัน สืบเนื่องจากเหตุการณ์ภายนอกที่มากระทบเราก็ได้ เอาคำนี้พูดเท่านี้นะอากาศพระ